สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปั่นสมูทตี้เร็วๆนะคะทำทานเองด้วยนะคะ เราก็เลยคิดว่าโอ้ยงั้นเดี๋ยวมาโชว์ให้ดูเลยดีกว่าว่าปกติแล้วเนี่ย เวลาเราทำสมูทตี้อ่ะก็ทำง่ายๆแบบนี้แหละนะคะ เดี๋ยวทำไปด้วยกันนะคะ แล้วก็วันนี้อยากจะชวนคุยเรื่องสมุนไพรหน้าฝน เพราะว่าตอนนี้ก็ฝนตกทุกวันเนาะ แล้วก็บางคนก็จะเหมือนแบบว่าสมมุติว่าเวลาที่แบบฝนหน้าฝนเนี่ยมันก็มักจะไม่ค่อยมีแดดใช่ปะแล้วทีเนี้ยเหมือนกับพอช่วงที่ไม่ค่อยมีแดดอะร่างกายอะนาฬิกาชีวิตอะเราก็จะเหมือนกับยังรู้สึกว่ามันยังมืดอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนตอนเช้าเนี่ยธาตุน้ำอะมันจะกำเริบได้ง่ายเนาะตอนเช้ามันจะเป็นเวลาของธาตุน้ำเนาะเราก็อาจจะมีพวกแบบมีเสมหะมีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยใครที่เป็นภูมิแพ้ก็อาจจะกำเริบช่วงนี้ได้นะคะ วิธีที่จะช่วยได้ก็คือบำรุงพวกธาตุน้ำนะคะแล้วก็ทานพวกสมุนไพรที่แบบว่ามีฤทธิ์ร้อนนะคะ ก็จะช่วยได้เนาะซึ่งปกติอ่ะถ้าใครที่แบบว่าเป็นภูมิแพ้ก็จะแนะนำให้ออกจากห้องแอร์ไปเจออากาศตากแดดบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยได้นะคะ ก็วัตถุดิบที่จะทำสมูทตี้ในวันนี้ของดาวเนาะก็คือ เปิดตู้เย็นง่ายๆนะคะ ก็จะมีกล้วยหอมเนาะติดตู้เย็นอยู่แล้วเป็นเบสเนาะว่าที่บ้านเวลาแบบไหว้พระก็จะชอบใช้กล้วยอย่างเงี้ย แล้วพอเวลาที่เรากินไม่ทันใช่ไหมเราก็จะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะแล้วก็ใส่กล่องแล้วก็แช่ช่องฟรีซนะคะแล้วก็เก็บเอาไว้ใช้ปั่นสมูทตี้ได้เนาะเปลือกนะ ก็เอาไปหมักทำปุ๋ยต้นไม้ได้นะคะเนี่ยเราก็จะเอามา หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็แช่ตู้เย็นเงี้ยแล้วก็เก็บเอาไว้ใช้เวลาปั่นสมูทตี้เอามาเป็นเบสเนาะเป็นมันก็จะทำให้สมูทตี้มีความเหนียวแล้วก็รสชาติดีนะคะแล้วก็นอกจากนั้นน่ะแค่จริงๆแล้วเราก็จะมีพวกกลุ่มผักสดเนาะจะมีพวกแช่แข็งใช่ไหมหรือพวกผลไม้แช่แข็งอะไรก็ได้ที่เขาจะมีขายแล้วเสร็จแล้วเราก็จะมีกลุ่มผักสดผักใบเขียวเนาะตอนเช้าควรจะทานพวกผักใบเขียวเพราะว่ามันจะช่วยคุมสมดุลคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดนะคะให้อยู่ในภาวะสมดุลให้มีความเครียดแบบพอดีพอดีให้ไรให้เราทำงานเนาะแล้วนอกจากนี้เขาจะมีธาตุเหล็กด้วยพวกผักใบเขียวยิ่งเขียวยิ่งมีธาตุเหล็กนะคะก็ผสมกับผักใบเขียวอะไรก็ได้เนาะอันนี้เราปลูกที่บ้านง่ายๆก็จะมี watercress นะคะแล้วก็จะมีอ่อมแซบหรือตำลึงหวานเป็นจรง5สีเนาะนี่คือ watercress ของดาวเนาะมีผักไม่สวยนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเนาะมันปลูกง่ายมากเลยทุกคนแค่ปักนะมันก็แบบเจริญขยายพันธุ์ขึ้นเนาะมันจะมีสีเขียวกับสีแดงนะคะ watercress เราก็มีปลูกไว้ทั้งสองสีเลยมันเป็นผักต้านมะเร็งนะแล้วก็มีประโยชน์มากสารพัดประโยชน์ไม่เชื่อนะลองไป Google ดูว่าประโยชน์ของ watercress นะมีเยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็เลยปลูกเอาไว้ในสวนเลยนะคะแล้วก็ น้องนางเอกที่สำคัญที่ตอนนี้จะใส่ตลอดเลยก็คือน้องเนียมหูเสือนะคะ หรือเนียมมันจะมีทั้งแบบใบเขียวแล้วก็ใบด่างอันเนี้ยกลิ่นหอมนะดีมากๆเลย แล้วก็ปลูกง่าย มันมีฤทธิ์ฟอกปอดค่ะทุกคนก็คือว่าหมายถึงคือเขาจะมีน้ำมันหอมระเหยในตัวนะคะ นอกจากนี้เขาจะมีสารที่เรียกว่าคาวาคอลซึ่งเหมือนในออริกาโนที่มีนะคะ แล้วก็มันจะต้านแบคทีเรีย ต้านไวรัสได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้มันจะเหมือนกับว่าทำให้ทางเดินหายใจโล่งเนาะ อันนี้ก็จะเหมาะมากเลย ใครที่แบบเป็นโควิดนะ ก็สามารถที่จะเอามาใส่น้ำร้อนเนาะ แล้วแบบถ้าใครกินไม่ได้ใช่ไหม เอามาเยอะๆหน่อยใส่น้ำร้อนแล้วทำเหมือนแบบว่าสุ่มยาอะไรอย่างนี้เนาะ แบบกลิ่นมันจะแบบสูดดมกลิ่นแล้วก็จะรู้สึก ทางเดินหายใจก็จะโล่งหรือถ้าใครทานได้นะเราว่าแค่ใส่แค่เนี้ยมันทำให้รสชาติของสมูทตี้ดีกินได้ง่ายขึ้นไม่ยากนะคะ แล้วมันก็จะช่วยให้เราสามารถขับ toxic พวกเสมหะพวก ฝุ่นพิษละออง PM 2.5 อะไรอย่างเงี้ยทำให้ปอดเราขับออกมาได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะแล้วก็มีฤทธิ์ต้านไวรัส เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใส่เป็นประจำเลยในสมูทตี้นะคะ แล้วก็นี้มีเดี๋ยวจะกินคู่กันกับน้องแมลงออกไป เมนูใหม่ใครลองหรือยังโคโรเกะนะคะ อันนี้จริงๆแล้วน้องจะมีผักด้วย ไปวางไหนอ๋อ นี่นะคะ แล้วก็เอามาอุ่นทาน นี่ก็จะกินกับซอสทาทาแล้วก็ผักเนาะ มันเกิดขึ้นจากว่ามันฝรั่งอ่ะมันมีประโยชน์มาก ก็เลยอยากที่จะเอามาทำเป็นเมนู potato ไม่เท่ากับเฟรนช์ฟราย ถ้าเอาไปทอดปุ๊บ มันก็ ประโยชน์มันก็อาจจะน้อยลงเนาะ มันกลายเป็นของทอดใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยเราเอามันฝรั่งที่มันมีทั้งวิตามินซี วิตามิน A สูงนะ แล้วก็สารอาหารครบถ้วนนะคะ เราเอามาทำเป็นแบบเหมือนโคโรเกะอะค่ะ เป็นมาบดนะคะ แล้วก็ เอาไปคลุกแป้งให้มันกรอบ ปกติโคโรเกะแบบฝรั่งเขาจะแบบเอาไปทอดหรือแบบขนมญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ เราชอบกิน แล้วมันก็จะมีเนื้อปู มีครีมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราใช้เห็ด น้องเห็ดหัวลิงหรือว่ายามาบูชิตาเกะที่มันเป็นเส้นๆคล้ายๆเนื้อปูนะคะ มาผสมในนี้นะคะ กับมันฝรั่งยิ่งมีประโยชน์ใหญ่เลย แล้วก็เอามาคลุกด้วยเนี่ยข้าวโอ๊ต ซึ่งข้าวโอ๊ตก็มีประโยชน์อีกแล้วใช่ไหม แล้วก็เอาไปอบ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเมนูที่แบบสารอาหารครบถ้วน และก็อร่อยทานง่ายนะ ดาวแนะนำว่าแทนที่แบบว่าลูกจะกินแต่นักเก็ตนะ มีคอลโลเกตแบบนี้ให้เด็กๆกินเป็นของว่างหรือว่าเรากินก็ได้ทานคู่กับสลัด หรือว่าจะกินเปล่าๆแบบนี้เลยก็ได้นะคะ มาเรามาทำเมนูตอนเช้าก่อน 10 โมงแล้วว่าดาวก็จะต้องกินตรีผลา ตอนเช้าวิธีดื่มของดาวดาวก็ชอบกินแบบนี้จริงๆถ้า เป็นคนโรคจิตชอบกินน้ำเย็นจริงๆอาจารย์บอกว่าไม่ดีเลยกินน้ำเย็นมันจะทำให้ เซลล์เราอ่ะมันใช้พลังงานเยอะแต่เรามันร้อนเนาะสดชื่นเราก็จะมาผสมน้ำกินแบบนี้นะคะเป็นการบำรุงธาตุน้ำแล้วก็ตีผลามีฤทธิ์แบบชุ่มคอขับเสมหะแล้วก็ปรับสมดุลธาตุด้วยนะคะแล้วก็ในบัญชียาหลักเนี่ยของยาสมุนไพรอ่ะเขาบรรจุตีผลาให้เป็นยาสำหรับผู้ป่วยโควิดนะคะในมีฤทธิ์ที่จะขับเสมหะได้ด้วยเนาะแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระเยอะมาก พูดมากกินปากมาเรามาปั่นกันนะคะ วัตถุดิบเราไม่มีอะไรเลยเนี่ยก็จะมีกล้วยหอมใช่ไหมแล้วก็จะมีผักใบเขียวนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะกินไม่ได้เพราะว่าเรามีนูเซตอยู่นะเดี๋ยวเราจะใช้เป็นแบบทั้งเสริมโปรตีนทั้งปรุงรสนะคะและถ้าใครอยากจะกินให้เป็นมื้ออาหารแค่เรามีกราโนล่าดีๆสักหนึ่งยี่ห้อนะคะอันนี้ของต้นกล้าฟ้าใส1 portion เท่ากับโปรตีน7กรัมก็แค่นี้ก็ complete สารอาหารแล้วนอกจากนี้นะเวลาปั่นน่ะถ้าเราปั่นกับนมนะคะในนมก็มีโปรตีนแล้วก็มีสารอาหารเราก็จะมีนมที่เราทำเองนะจะเป็นนมเราจะใช้ถั่วเปลือกแข็งกับเปลือกอ่อนเนาะผสมกันเราก็จะใช้เครื่องทำไอ้เครื่องปั่นอัจฉริยะโจยังที่เราทำบ่อยๆเนาะอันเนี้ยก็ให้ดูเลยว่าเป็นความเข้มข้นเห็นไหมว่ามันแยกชั้นเนี่ย เพราะว่าเราไม่กรองกากเนาะพอเราทำเองเราไม่กรองกากเนี่ยมันก็เหมือนเราได้กินทั้งนมที่ได้ประโยชน์ของทั้งถั่วเปลือกแข็งเปลือกอ่อนใช่ไหมถั่วเหลืองอ่ะก็จะมีโปรตีนนะคะแล้วก็ส่วนพวกถั่วเปลือกแข็งทั้งหลายที่เราใส่อ่ะเขาจะมีพวกแร่ธาตุนะคะแล้วก็ จะมีให้รสชาติที่มันแบบเป็นความมันๆเนาะเหมือนเวลาเรากินแมคคาเดเมียกินอัลมอนด์อะไรพวกนี้แล้วมันแล้วที่มันก็จะมาเติมเต็มกรดอะมิโนให้สมบูรณ์ซึ่งกันและกันด้วยแล้วมันจำเป็นมากเลยในพวกถั่วเปลือกแข็งมันจะมีพวกสังกะสีซิลิเนียมอย่างเงี้ยซึ่งแบบ ยิ่งทำให้แบบชามสมูทตี้เรายิ่งแบบว่าครบถ้วนบริบูรณ์มากไปเรามาทำกันเถอะเนาะอ๋อแล้วก็มีนี่กลุ่มวิตามินซีเนาะว่าธาตุเหล็กจากพืชมันจะดูดซึมยากใช่ไหมแต่ว่าวิตามินซีมันจะช่วยดูดซึมแล้ววิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินที่เราต้องการทุกระบบตลอดร่างกายทั้งความสวยงามทั้งเรื่องของภูมิคุ้มกันต้องการวิตามินซีหมดเลยนะคะก็เก็บส้มจี๊ดที่บ้านมาเดี๋ยวจะใส่เปลือกลงไปด้วยนะเพื่อให้ได้ประโยชน์จากเปลือกนะให้มีสารลิโมเนนนะ ไปต้านมะเร็งได้อีกนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะตกแต่งด้วยดอกไม้กินได้ เรามีราสเบอร์รี่เตรียมมาด้วยแล้วก็เดี๋ยวตกแต่งหน้าตาให้มันสวยไปพร้อมกันเนาะ ที่พูดมากเนี่ยเพื่อจะได้ให้กล้วยมันละลาย นะคะ หยิบเข้าหยิบออกกล้วยมันก็เลยแบบว่าเริ่มดำนิดนึง ใส่ลงไป แบบนี้นะคะ สักประมาณหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอากล้วยสุกเอามาใส่ด้วยแต่งหน้านะคะสวัสดีค่ะคุณเสียรพัฒน์ แล้วก็ใส่ผัก เขียวลงไปใช่ไหมเนี่ยชอบใส่ลงไปเยอะๆทำให้เรากินผักได้ง่าย watercress มันจะแข็งๆหน่อยนะเดาว่าเอาไปทำแกงจืดหรืออะไรแบบนี้น่าจะโอเค ใส่หมดไหม อ๋อมีเรามีเก็บสมุนไพรมาด้วยอันนี้คือทารากอนเนาะเวลาที่ปั่นสมูทตี้เราจะชอบใส่พวก herb ลงไปด้วยเพื่อเป็นการเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็นี่น้องเนียม มีแมลงไหมเนี่ยเดี๋ยวเท่ากับบาปกินหนอนกินอะไรเข้าไปนะคะก็ถ้าเกิดว่าใบเล็กก็จะใส่อย่างนี้นะคะ เอาเยอะๆเลยฟอกปอด อย่างนี้ แล้วก็ใส่ราสเบอร์รี่นิดนึงเพื่อจะได้แบบว่า เผื่อจะได้สีสวยแต่ไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้ไหมเพราะว่าใส่ผักเขียวลงไปเยอะเลยราสเบอร์รี่เราว่าเคยใส่ลงไปแล้วมันหอมนะทำให้สมูทตี้หอมอร่อย เดี๋ยวลองดูนะคะ แล้วก็เราก็จะมีพวกผง superfood ผงนู่นผงนี้เตรียมไว้นะคะนี่วันนี้ก็จะมีผงขิงก็เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนแล้วนะคะแล้วเขาก็มีงานวิจัยว่าเขาช่วยเสริมภูมิคุ้มกันด้วยใส่ลงไป กินได้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเรามีนูเซสปรุงรสนะคะนูเซสมันหวานหวานหวานนะเป็นหวานที่แบบปลอดภัยนะคะ เราเลือกใช้รสสตรอเบอรี่เพราะว่าจะคุมสี ดู แล้วก็มีกล้วยอยู่แล้วอ่ะคิดว่ายังไงก็น่าจะแบบ หวานอยู่ ส้มใช้แบบนี้เลยจ้า หั่นลงไปนะคะแงะเปลือกออก อาจจะแบบว่าใส่แค่ถ้าใครมีเลมอนก็เป็นเลมอนก็ได้นะคะ ใส่ลงไปทั้งเปลือกแบบนี้แต่ว่าเราก็จะไม่ใส่เยอะนะเดี๋ยวมันขม เอาน้ำจากเขาเฉยๆจริงๆมีน้ำส้มอยู่ในตู้เย็นก็เอามาใช้ได้เนาะอันนี้ก็เป็นการเติมวิตามินซีนะคะ ส้มจี๊ดค่ะใครว่าปลูกเอาไว้ดูเล่นเฉยๆจริงๆแล้วเขามีวิตามินซีเยอะได้อยู่นะ นี่ แล้วก็เพิ่มรสชาติให้สมูทตี้เราด้วย ใส่ลงไป ปลูกเองนะไม่ต้องกลัวปกติอะพวกส้มพวกมะนาวอะไรมะกรูดอย่างเงี้ยมันจะมีต่อมน้ำมันหอมระเหยตรงนั้นนะมันเป็นที่เก็บยาฆ่าแมลงเลยนะถ้าเขาใช้อะ แล้วก็ใส่นม เคยเห็นเราทำนมใช่ป่ะเราก็จะมีถั่วเหลืองของต้นกล้าฟ้าใส แล้วเราก็จะซื้อถั่วรวมซื้อถั่วเปลือกแข็งแบบนี้แล้วก็ใส่โหลรวมๆกันนะคะเวลาใช้ก็ใช้ง่าย แค่นี้เองทุกคนเดี๋ยวปั่นก็ได้กินแล้วแล้วเราก็ตกแต่ง พอไหมนะขวดหนึ่งเราชอบใส่แบบเยอะๆ เผื่อจะได้สัก2 ชาม สวัสดีค่ะคุณดา <laughs> ชุดน่ารักขอบคุณค่ะ วันนี้ไม่เหมือนวันเสาร์เลยอ่ะมันเหมือนมันเงียบๆยังไงไม่รู้เนาะเด็กๆไปเข้าค่ายด้วยก็เลยแบบว่าเงียบ เราลืมใส่อะไรอีกไหมนะ เดี๋ยวไปปั่นก่อนนะ สีแดง สีแดงจ้า กลัวว่ามันจะแบบไม่เย็นอ่ะ ขอใส่น้ำแข็งหน่อย เสร็จแล้วแค่นี้เองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาจัดกัน เอาชามสีอะไรดี สีชมพูดีไหม ตามค่ะ อย่างนี้ นี่ครับ ปั่นน้ำแข็งก็ได้นะ เห็นไหม เครื่องปั่นปุ๊กปิ๊กน่ารักของต้นกล้าฟ้าใสนะคะ ปกติเราก็จะกินแบบนี้แหละ นี่ แล้วเราก็โปรยกราโนล่าลงไป เมื่อกี้ถือลงไปวางไว้ไหนแล้วดูสิความโก้ของดิฉัน ไปไหนอะ กราโนล่า เฮ้ย มันหายไปได้ยังไงอะ กะละมังบังอยู่ คุณดาวเป็นกรดไหลย้อน อ๋อ กรดไหลย้อนเหรอคะ ก็ต้องทานอาหารมื้อเย็นนะคะ ให้ห่างจากเวลานอนอย่างน้อย 3 ชั่วโมงนะคะ กินแล้วก็อย่าเพิ่งเลดาว อย่าเพิ่งนอนนะคะ แล้วก็ การที่เป็นกรดไหลย้อนนะบางทีมันเกิดจากแบบว่าแก๊ส อาหารหรือว่าแบบจุลินทรีย์ที่ไม่สมดุลในลำไส้อะเวลาที่เรากินอาหารอะไรลงไปแล้วมันไม่สมดุลอยู่แล้วมันย่อยแล้วมันเกิดเป็นแก๊สออกมาเยอะมันก็เลยดันให้มันเหมือนแบบว่าเป็นไหลย้อนมันขึ้นมาได้ข้างบนเนาะกรดไหลย้อนมันจะมียาชื่อ ปสะเจตพังคีหรือไม่ก็ เครียดหรือเปล่าแล้วก็การดูแลเรื่องความเครียดอะไรพวกนี้ด้วยเนาะมันก็จะทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่แบบกรดมันหลั่งมาเยอะๆอ่ะมันก็จะทำให้เกิดแก๊สแล้วก็จะทำให้เราแน่นอึดอัด แล้วก็จะย้อนขึ้นมาได้นะคะก็จะกินพวก สมุนไพรที่มีฤทธิ์ขับลมอะค่ะก็จะช่วยได้เนาะพวกแบบที่มีเครื่องเทศหรือว่า ยาหอมที่มีฤทธิ์ร้อนยาหอมอินทจักรอะไรอย่างเงี้ยหลังอาหารเนาะ ลองดูนะคะ นี่เราก็จะมีกล้วยหอมมองเห็นปะ จริงๆมันเสร็จแล้วตอนนี้เราแต่งหน้าให้ดูนะคะว่าแบบว่ากินสมูทตี้สวยๆเนี่ยเวลาเอากล้วยมาฝานใส่แบบนี้มันจะสวยขึ้นนะคะเมื่อกี้นี้ที่เราปั่นเรากะว่ากล้วยประมาณครึ่งลูกอะค่ะแล้วก็อันนี้ก็มาหั่นใส่อีกหน่อยนึง ก็ประมาณนี้ น่ารักขึ้นแล้วเห็นปะ แล้วเสร็จแล้วก็มีดอกไม้จ้า ดอกไม้มาประดับอ๋อเราอยากโปรยผงพวกถ้าเกิดว่าใครมีผงพวก superfood ต่างๆก็สามารถมาโปรยได้เลยนะจ๊ะ เรากำลังหามา flaxseed นี่ชอบมากอันนี้ต้องใส่เยอะๆเพราะว่าเขาจะมีสารที่เหมือนกับฮอร์โมนเพศหญิงจะเป็นไฟโตเอสโตรเจนจากพืช ที่ดีมากๆนะคะเราไม่ต้องห่วงมันปลอดภัยแล้วมันก็จะ ต้านมะเร็งได้ด้วยทุกคนใส่เข้าไปค่ะใส่เข้าไปเยอะๆจริงๆใส่ตอนปั่นก็ได้นะคะ flaxseed เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเอามาบดเราถึงจะได้ไฟโตเอสโตรเจนแล้วก็พวกสาร อาหารอะไรต่างๆที่อยู่ในตัวมันแต่ว่าถ้าเราไม่บดอ่ะไอ้พวกน้ำมันพวกอะไรพวกนี้มันจะไม่ออกมานะคะเพราะฉะนั้นเวลาใช้ flaxseed อ่ะให้เอาแบบมาบดใช้ ร้านอยู่ตรงไหนร้านอยู่ที่พุทธมณฑลสาย3กับที่โรงพยาบาลจุฬาค่ะแล้วก็เดี๋ยวเดือนสิงหาคมนี้นะคะจะเปิดสาขาอารีแล้วอยู่ที่อารีซอย1นะคะเดี๋ยวเราก็จะแบบว่าเก็บผักเก็บอะไรในสวนนะคะเอาไปปั่นสมูทตี้ให้วันไหนที่ดาวเข้าร้านเดี๋ยวเรานัดกันนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดคอร์สทำไปด้วยกันอันนี้คือช็อกโกแลตที่เรา ทำโชว์บ่อยๆที่เอาเม็ดช็อกโกแลตของต้นกล้าฟ้าใสแกะกระเทาะเปลือกเก็บเปลือกไว้ทำชาใช่ไหมแล้วก็เอาเมล็ดมันอะมาปั่นปั่นเสร็จมันเป็น paste เราก็ใส่กระปุกเอาไว้แบบนี้ค่ะเอาไว้โปรยใส่เหมือนเป็นโกโก้นิบนะคะนี่ สวย ได้ประโยชน์ด้วยนะช็อกโกแลตก็กินแบบเป็น dark chocolate ทำให้อารมณ์ดีนะคะเราก็ช่วยบำรุงสมองเราด้วย อันนี้คือเก๋ากี้เราก็ชอบใช้อยู่เพราะว่ามันเหมือนหวานเหมือนลูกเกดเลยอะแล้วก็มันไม่ได้เอาไปใช้ต้มซุปยาจีนอย่างเดียวนะคะเขามี ลูทีนซีแซนทีนคือเป็นพวกกลุ่มวิตามิน A ที่มันบำรุงสายตานี่แหละเราก็เลยชอบใส่แล้วมันอร่อยดีนะคะ หลังจากนั้นจ้าแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีพวกดอกไม้อะไรที่กลุ่มตระกูลสีม่วงสีม่วงม่วงสีแดงม่วงม่วงแดงแดงนะมันจะมีสารที่เรียกว่าแอนโทไซยานินนะคะ มันเป็นกลุ่มต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์แรงนะคะนี่เราก็จะมีบลูเบอร์รี่ค่ะบางทีปั่นไปเลยแล้วมันจะทำให้สีมันดำไงเราก็จะเก็บเอาไว้โปรยทีหลังจะน่ารักทำให้ดูน่ารักขึ้นนะคะ จะซื้อแบบสดก็ได้หรือว่า เราชอบซื้อตอนที่มันเป็น1แถม1อ่ะ <laughs> เราก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะบางทีแบบกินสดมันก็มีประโยชน์เนาะจริงๆแล้วใครปลูกพวกแบบลูกหม่อนอะไรพวกเนี้ยแบบไทยๆอ่ะ อันนั้นก็ แน่นไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเหมือนกันพี่ซิงถามว่าอะไรย้อนปั่นสมูทตี้ใส่ใบกะเพราช่วยได้ค่ะแต่ว่า ใบกะเพราเดาว่าเอามาทำเป็นชาชงดื่มอร่อยกว่าแล้วเราก็ใส่ดอกไม้ลงไปนะคะพี่ลองทานยาหอมดูนะคะแล้วก็กินพวกแบบ มิ้นท์ดีกว่าพืชตระกูลมิ้นท์พวกตระกูลโหระพาค่ะ อันนั้นน่ะจะมีน้ำมันหอมระเหย แล้วก็มันน่าจะมีฤทธิ์ร้อนน้อยกว่ากะเพราแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่อง เบาหวานมีน้ำตาลในเลือดเนาะกะเพรา ก็ได้ผล ทางอ้อมเรื่องน้ำตาลในเลือดลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วว่าทุกคนน่ารักไหม นี่ใครเห็นบ้างอันนี้เป็นดอกไม้กินได้จากสวนนะคะเราได้สมูทตี้ที่มีสารอาหารครบแน่นๆนะคะเป็นอาหารเช้าเก๋ๆสวยๆแล้วก็ทำแสนง่ายเนาะก็หวังว่าทุกคนจะแบบเข้าใจหลักการในการทำเนาะเราก็แค่คิดว่าโปรตีนมันจะครบมื้อหนึ่งประมาณแบบเราก็จะคิดว่าสำหรับตัวเราก็จะประมาณ 15-20 กรัมใช่ปะ ไอเจ้ากราโนล่าพอชั่นหนึ่งก็7และนมอีกสักกล่องหนึ่งก็อีก7ก็14และนอกจากนั้นก็จะได้จากพวกแบบวัตถุดิบที่เราใส่ลงไปนี่แหละนะเราก็จะกินผักใบเขียวให้ได้แล้วก็มาปั่นใช่ป่ะหรือบางทีใครมีพวกโปรตีนชงอยู่แล้วอย่างเงี้ยเรายังไม่อยากกินเป็นแบบเป็นกราโนล่าก็ใส่โปรตีน plant protein ชงกินก็ได้ก็กลายเป็นเหมือนแบบยกดื่มแบบนี้ก็กินง่ายดีนะคะเมื่อกี้นะคะโอเคจบแล้วนะใครมีคำถามอะไรแล้วก็เราจะแนะนำว่าเหมือนแบบมันจะมีช่วงที่เรากินอะไรบ่อยๆแล้วเราก็เบื่อใช่ป่ะแล้วเราก็หยุดกินกิมจิไปสักพักหนึ่งแล้วเราวนไปกิน พวกคอมบูชาอะไรอย่างนี้แทนใช่ไหมแล้วก็พอกลับมากินกิมจิที่มันรู้สึกดีมากเลยอะเหมือนแบบว่าไม่ค่อยได้กินกากใช่ปะกินการกินกิมจิแบบถ้าท้องผูกอะมันระบายดีดีค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบพอได้เหมือนได้เคลียร์ลำไส้อะโอ้อันนี้ก็เลยวันเนี้ยเดี๋ยวพอกินอันนี้เสร็จใช่ป่ะมันจะอุดมไปด้วยเส้นใยที่มีอาหารโปรดของจุลินทรีย์ในลำไส้แล้วเราจะเติมโปรไบโอติกจากน้องกิมจิของต้นกล้าฟ้าใสอีกถ้วยเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะเป็นมื้อเช้าที่แบบเป็นบรันช์ที่ดีมากๆกับร่างกายใครมีเวลานะเราก็แนะนำว่าเดี๋ยวลองทำสมูทตี้ดูนะพวกวัตถุดิบอะไรต่างๆเครื่องปั่นแบบที่ดาวใช้นะมีขายที่ร้านต้นกล้าฟ้าใสแล้วก็ดาวก็จะมาแนะนำมาปั่นให้ดูแบบนี้เรื่อยๆนะคะโอเค สำหรับวันนี้คิดว่าจบแล้วเดี๋ยว 10:30 เราไปเจอกันกับพี่หนูดีเนาะวันนี้เขารีวิวหนังสือนะคะที่เพจอัจฉริยะสร้างได้กันต่อค่ะสวัสดีค่ะ เมื่อกี้พูดเรื่องเนียมไปแล้วนะเราใส่เนียมหูเสือไปแล้วเอาดูชิมให้ดูก่อนจะไป อร่อย <laughs> บ๊ายบายสวัสดี สวัสดีค่ะ